สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสิมารีวิวของที่อั่นไปซื้ออยู่เซ็นทรัลในระหว่างท่าลูกมื้อนี้ว่าสิบ่ซื้ออิหยังดอก แต่ว่าพอไปแล้วมันมีแต่แนวลดราคา แล้วก็แบบว่าของมันเป็นพวกเครื่องใช้ทาหน้าก็หมดพอดีจั่งซี้น่ะแล้วก็เป็นแนวจำเป็นพอดีสามีก็อยากได้พอดีก็เลยซื้อก็เลยสิมารีวิวสู่เบิ่งเพราะว่าตอนไปซื้อน่ะแบตหมด
สามีอยากได้ อีหยังล่ะ
ก็เลยสิมารีวิวตอนนี้
สามีอยากได้อีหยังเนาะบัดนี้
มานะสิเอาให้อันนี้ของพี่มาดา เอาลูกบอกอันนี้อันอิหยังก่อนเฮ้อลูก
อิหยังเซรั่ม
เซรั่มลูกบอกซื้อให้ลูกส่งไลน์มาทักผุนเด้อตอนเขาอั่นย่างอยู่น่ะก็เลยซื้อให้เซรั่มของลูกแล้วเซรั่มมันมีโฟมแถมก็เลยเลือกเอาโฟมให้ลูก
สามีอยากได้อีหยังเนาะบัดนี้
โฟมอ้าวก็เจ้าของบอกเขาซื้อให้อั่นบ่แม่นติเข็มขัดแหม
โอ้
อันนี้เข็มขัดคุณสามีเพิ่นบอกว่าเข็มขัดห่างจักเป็นจังไดดอกเข็มขัดห่างก็บ่ฮู้คือกันว่ามันเป็นอาการจังไดก็เลยซื้ออันใหม่มาให้ อันนี้ของคุณสามีเอาไป
Thank you
ส่วนทั้งหมดนี่ของดิฉัน หลายกว่าโมครีมกันแดด เออ อันนี้จะให้ซื้อไปให้เจ้าของไปใส่
ของเราก็เหลือ
เซรั่มแม่ใช้ในตัวให้มันหมดก่อนกันสิมันสิหมดอายุ
บ่ อันมันลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เฉพาะเดือนมีนาลูกแม่ก็เลยต้องซื้อ
แม่น
เพราะว่าเลยเดือนนี้ไปกับบ่ได้แล้ว
ไม่เห็นแชมพูก็เอาทิ้งเลยตู้
ครีมทาหน้า
หนู
แม่นบ่ลูก
จะหนูใส่ไปหรอแม่
เซรั่ม
แบบหนูเอาไปใส่แล้วบอกเช็คเบิ้งหมดอายุปีสองพันยี่สิบสาม
กันนาลสต็อก
โอ้โห
ก็ใส่เอากันมันใส่ได้อยู่อันแชมพูน่ะก็ใส่ไปเลย
มันใจบ่ได้แล้วมันหมดอายุ
อันนี้ครีมกันแดด กันแดดโต อันนี้กันแดดหน้า อันนี้ครีมทาผิว วันนี้ได้ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรอมันก็จะมีอันนี้นะได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นั่นแหละมันอายุไม่เอาใส่เนาะ
ก็เลยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเอาสองอัน ก็สิกินข้าวแลงค่ะ มื้อนี้บ่ได้แวะซื้อกับข้าวอิหยังใส่เลย มื้อนี้ทอดไข่ โอ้บ่แม่น เออ ทอดไข่ ไข่เจียวแล้วก็ยำผักกาดดองหมูยอ สามีว่าบ่มักกินอาหารตามสั่งก็เลยทอดไข่ <laughs> เพราะว่าบ่มักกินอาหารตามสั่งเด้
มื้อกิน มื้อกินตามสั่งได้กัน
เออ โอเค คันมื้ออื่นสิกินตามสั่งก็สิแวะซื้อ